สวัสดีจ้ามาจะมาลุ้นน้อยวันที่ยี่สิบเอ็ดกันจ้าตรวจวันที่ยี่สิบก่อนเนาะจ้ะเนาะของวันที่ยี่สิบกาชาดเพิ่นออกสี่ห้าสองสองแปด บ่เข้ากาชาดแล้วจ้ะเด้อ ของกาชาดจะบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ เฉพาะจิตห้าเจ็ดสี่หนึ่งสาม เจ็ดสี่หนึ่งสามเข้าตัวนี้แล้วจะเด้อบ่ได้จับคู่ให้ก็ถือว่าหลักสิบหลักหน่วยเด้อจ้ะเด้อผู้คอมเมนต์มาว่าหลักบ่จับคู่ให้ซื้อบ่เป็นดอกกะบ่ซื้อบ่เป็นเฮาก็บ่ซื้อเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าจับไว้ให้แล้วนี่ หลักสิบหลักหน่วยสินะไปได้สี่น้อยเขียนไว้แบบนี้เด้อจ้ะเด้อผู้คอมเมนต์เข้ามาซื้อบ่เป็น บ่จับคู่ให้ว่าซั่นแม่มิลาก็ จักสิว่าจังใดเนาะจัดหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้หนึ่งได้ศูนย์ได้เจ็ดหลักหน่วยได้แปดได้หกได้สี่มันก็เข้าเจ็ดสี่ตัวนี้แม่จ้ะนี่เข้าเจ็ดสี่เจ็ดหลักสิบบางทีมันเข้าตัวกลับแม่มิลาก็เป็น แค่เป็นแนวทางนะจ๊ะเด้อแม่มิลาก็บ่รู้มากดอกซื้อก็บ่เป็นแม่มิลาก็ปึกคือกันเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นออกเจ็ดสี่ ของแม่มิลาก็เจ็ดสี่แค่บ่ได้จับไว้ให้อยู่จุดนี้เด้อจ้ะเด้อบ่ได้จับเจ็ดสี่ไว้จุดนี้ให้เพราะว่าจะเลือกตัวจับถ้าจับหลายมันสิเป็นหลายตัวเลขพี่น้องชอบตัวใดก็จัดไป หนึ่งสามบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อของแม่มิลาบ่เข้ามีแต่หนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งสี่บ่เข้าก็ถือว่าหลักสิบหลักหน่วยอันนี้อธิบายเด้อจ้ะเด้ออธิบายผู้คอมเมนต์มาบ่รู้จักจัดซื้ออย่างไรบ่จับคู่ให้ว่าซั่นผู้ปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินก็ปลดได้ทุกวันค่างวดรถงวดบ้านมีทุกมือพี่น้องทั้งหนองคายดีใจน้ำเพิ่นเด้อจ้ะเด้อเอาสูตรเป็นของตัวเองก็สนุกจัดแม่นบ่ คิดฮอดอยู่เด้อคุณลูกชิ้นเด้อ <laughs> ผู้เข้าใจง่าย <laughs> พิเศษเก้าห้าแปดสี่ห้าว่าซั่น ห้าแปดสี่ห้ากะบ่เข้าเนาะ ของแม่มิลาบ่มีห้าแปดบ่มีสี่ห้าเด้อจะถือว่าบ่เข้า ปกติศูนย์ห้าศูนย์สี่หกปกติแล้วจะนี่เลขปอปลาเนี่ยปอปลาปกติเพิ่นออกห้าศูนย์ห้ากับสี่หกว่าซั่น สี่หกก็เป็นตัวนี้แล้วจะได้ปกตินี่สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ สี่หก ก็เป็นตัวนี้แม่นี่แม่หลักสิบหลักหน่วยเนี่ยอธิบายชัดเจนเนาะจ้ะเนาะ เลขสี่เป็นหลักสิบเลขหกเป็นหลักหน่วยก็สิเป็นสี่หกแม่นบ่นี่มันก็จะออกอยู่แบบนี้แม่นี่ นี่มันเข้าตรงตรงปกติบ่ซื้อบ่เป็นหยัง พี่น้องเอ่อถ้าคอมเมนต์มามาจับคู่ให้ซื้อบ่เป็นอย่าคอมเมนต์เด้ออยากอายเพิ่น <laughs> อยากอายอยากอายผู้เพิ่นอักซื้อ <laughs> อีหลีได้แม่เวลาเว้าตรงๆแม่เวลากับปึกเรียงเอ่อเรียงเลขนี่บ่ปึกแต่ว่าไปปึกเรียงไปซื้อบ่เป็น <laughs> พี่น้องอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าเฮาบ่ได้เรียนสูงเนาะ ห้าศูนย์บ่เข้าดอกพี่น้องจัดแปดศูนย์จัดศูนย์แปดศูนย์หกไว้นี่ไปได้สี่น้อยนี่หมายถึงอยากไปน้อยกาชาดนั่นก็ไปนี่สี่น้อยเฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี คำว่าสี่น้อยนี่ เพราะว่าบางช่องบางจอเพิ่นจะบ่เพิ่นจะบ่ถ่ายทอดกาชาดให้เฮาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะแม่มิลา รู้ว่าเศร้าเฮ็ดในหน้าคลิปนี่ <laughs> เห็นคอมเมนต์แล้วเมีย วี ไอ พี แล้วจ้ะนี่ตัว V เพิ่นออกแปดหกแปดศูนย์แปดว่าสั่นไปได้สี่น้อยแม่นี่แม่ศูนย์แปดจักสิให้ว่าจังใดอีกเนาะนี่เนาะหลักสิบหลักหน่วยนี่แม่ หลักสิบหลักหน่วยจัดไว้เป็นคู่สิแม่พี่น้องนี่ จักที่ว่าจังใดอีกเนาะว่าจังใดเฮ้มองนี่ซี่ตัวหน้านี่ก็เว้าทุกวันบางที่ออกแบบนี้แบบนี้ตัวชนหลายจัดมาไว้แบบนี้เออ <laughs> เพิ่นออกหกแปดนี่บอกแม่นว่าแปดหกหกแปดสี่ตัวนี่กลับเอาซ้ำนี่แล้วจะเด้ออันหมายถึงว่าสี่ตัวหน้าหมุนเอาหมายถึงหมุนแบบนี้หมุนแบบนี้หมุนแบบนี้แบบนี้แค่นั้นนะ เอาเพิ่นออกศูนย์แปดแม่นบ่นี่ปกติสูตรคำนวณบนเข้าศูนย์แปดตรงนี้ นี่เพิ่นอาจจะมาแปดแปดให้เฮาก็ได้นี่แปดหกแปดว่าซั่น หกแปดก็เป็นตัวนี้เด้อจ้ะเด้อ นี่เพิ่นออกนี่ แปดหกแปดว่าซั่นปกติไปเข้าอยู่ วี ไอ พี แปดหก สนุกเอาเด้อผู้อยู่ ตัวนี้บ่เข้านะพี่น้องเข้าแต่แปดมาหลายคักนี่ วิ่งรูดที่แปดปะนะ มาแปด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  ผู้อยู่ทางกรุงเทพเด้อจ้ะเด้อคนหนองคายไปอยู่กรุงเทพที่สนุกจัดเนาะ คอมเมนต์มาเด้อทักไลน์มาก็ได้ดีใจนำ ไปค่าบ้านค่ารถพอดีพี่น้องอีหลีนี่แม่เอาอยู่ติคลิปของวันที่ยี่สิบเอ็ดเอาอยู่บ่ ข่อยคือเมียแท้ ข่อยจัดหลักสิบหลักหน่วยมาให้ก็จักสิข่อยว่าจังใดสามปีเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดคลิปอยู่นี่เข้าทุกวันปังทุกมื้อเพราะว่าลบคลิปออกเจ็ดร้อยกว่าคลิปเพราะว่าว่าสิหยุดเฮ็ดเมียนำคอมเมนต์แบบนี้ล่ะแม่มิลาเมียแม่มิลา บ่จับคู่ให้ซื้อบ่เป็นดอกจักสิแม่มิลาจับแบบใดโอ้เมียเอาจำนี่บ่เฮา หรือสิเอาอยู่ติ <laughs> จะเครียดกันเด้อผู้ อันเข้าใจกันก็อย่าเครียดกันเด้อพี่น้องเด้อแม่มิลาเมียเมียเอาเอาจำนี่แหละเนาะซั่นเนาะ อย่าเฝ้าตูดไป <laughs> ตัวเบิ้ล ตัวเบิ้ลมีแต่ซีซีกับแปดแปดเด้อแต่บ่โชว์ตัวนั้น โชว์ไปเพิ่นก็สิเมียนำเนาะมันเป็นเลขหลายตัวปกติอยากไปแต่ปกติและ วี ไอ พี ก็ได้อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนหลักสิบได้ห้าได้หกหลักหน่วยได้หนึ่งได้สองได้สามอันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติ หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้ห้าได้สี่ได้ศูนย์หลักหน่วยได้สามได้สี่ได้ห้าอันนี้คำนวณมาจากคำนวณตัวชนหลายจัดไว้สี่ตัวหน้าพี่น้องซื่อๆจัดมาไว้ตัวแบบนี้บางที่ออกสี่หนึ่งแปดหกจังสิแหม เอาไปได้สี่น้อยอยากไปกระชาตินั่นกับจินหาน้อยเด้อจะได้จัดสี่แปด หนึ่งแปด สี่หก จัดแต่ตัวเก้าเถอะปัดว่าได้หนึ่งหก <laughs> จักสิเข่าบ่เข่าได้บ่ดิมือนี้อธิบายเมียแล้วเลขที่เข่าบ่ดอเนาะ เป็นคลิปที่ยาววิ่งรูดจะวิ่งรูด วิ่งรูดอยู่ที่ ที่จริงวิ่งรูดตัวนี้ได้นี่ นี่แม่มิลาที่จัดวิ่งรูดที่ห้านี่ชนกันอยู่แบบนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติชนกันอยู่แบบนี้ตัดทิ้งก็เอาตัวนี้มาวิ่งรูดจังซี่แหม่วันนี้ที่จัดวิ่งรูดที่สี่กับแปดได้มือนี่ สี่กับแปดเข้าบ่น้อพี่น้องว่าแม่มิลาโมโหแล้วเข้าบ่น้อว่าซั่นวิ่งรูดที่หนึ่งกับหกก็ได้สี่ตัวนี่จัดไว้ทุกวันบางที่ออกแบบนี้แบบนี้เอาอธิบายแล้วก็เมียล่ะพี่น้องเอาประมาณนี้จ้าแห้งบอกบางร้อยเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า